สวัสดีครับ พบกับผมยุทธบางขวางกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ ผมจะขอนำเสนอเรื่องราวของคนร้าย ผู้ก่อเหตุอุกฉกรรจ์ในอดีต มาเล่าให้ท่านฟังอีกเรื่อง ซึ่งคนร้ายรายนี้ ได้ก่อคดีแรกแล้วหลบหนีคดีมาซ่อนตัวในอีกจังหวัดหนึ่ง แต่แล้วก็ได้ก่อคดีขึ้นอีกครั้ง สาเหตุการก่อคดีครั้งที่สอง มาจากความโกรธแค้น เมื่อถูกจับตัวได้ จึงถูกศาลตัดสินลงโทษในสถานหนัก เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนที่จะเข้าถึงเนื้อเรื่อง ผมขอพูดถึงสถานที่เกิดเหตุก่อนครับ เพราะหลายท่านอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับประวัติของจังหวัดนี้ในอดีต สุโขทัยเป็นเพียงอำเภอหนึ่งของจังหวัดสวรรคโลก จนกระทั่งในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ได้มีการเปลี่ยนแปลงเขตการปกครองใหม่ โดยยกสุโขทัยขึ้นเป็นจังหวัด และยุบสวรรคโลกให้เป็นอำเภอ ขึ้นกับจังหวัดสุโขทัย ซึ่งเรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังนี้ เกิดขึ้นก่อนมีการเปลี่ยนแปลงเขตการปกครองของจังหวัดสุโขทัย จึงต้องให้เป็นไปตามข้อมูลที่ถูกต้อง ส่วนการใช้ชื่อศาลนั้น หากอำเภอไหนมีศาลตั้งอยู่ จะไม่เรียกว่าศาลอำเภอ แต่จะเรียกว่าศาลจังหวัด เช่น ศาลจังหวัดมินบุรี ศาลจังหวัดชัยยา ศาลจังหวัดทองผาภูมิเป็นต้น จึงขอแจ้งให้ทราบกันไว้ก่อน เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องครับ ในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ นายมิ่งอิ่มอ้น ได้ก่อคดียิงนายเวียนจนถึงแก่ความตาย ที่จังหวัดตาก แล้วหลบหนีคดีมาซ่อนตัวอยู่ที่ตำบลตลิ่งชัน อำเภอสุโขทัย จังหวัดสวรรคโลก ซึ่งในสมัยก่อนนั้น การหลบหนีคดีข้ามจังหวัด มีโอกาสรอดตัวสูง เพราะสภาพพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าเป็นดง หรือไม่ก็ท้องทุ่งกว้าง การเดินทางเข้าถึงในแต่ละพื้นที่ค่อนข้างลำบาก การติดต่อสื่อสารแทบเข้าไม่ถึง การสืบหาตัวคนร้ายจึงเป็นไปได้ยาก เว้นแต่จะมีสายช่วยส่งข่าวให้กับทางการ หลังจากนายมิ่งหนีคดีมาเก็บตัวในพื้นที่ตำบลตลิ่งชันได้ไม่นาน ปรากฏว่านายนิดหรือนายดำ ซึ่งเป็นคนในพื้นที่ และเป็นคนสนิทของผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่ง รู้ข่าวว่านายมิ่งคือคนร้ายฆ่าคนตาย ที่ทางการกำลังต้องการตัว จึงแอบส่งข่าวให้กับทางการทราบ แล้วอาสาพาเจ้าหน้าที่ไปจับกุมตัวนายมิ่ง ในแหล่งหลบซ่อนตัว วันที่ สิบหก ธันวาคม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครอง เข้าล้อมจับตัวนายมิ่งในแหล่งหลบซ่อนตัวแห่งหนึ่ง โดยมีนายนิดเป็นผู้นำทางให้กับเจ้าหน้าที่ แต่นายมิ่งไหวตัวทัน หลบหนีไปได้ก่อน แล้วไปหลบซ่อนตัวในที่แห่งใหม่ ไม่ไกลจากพื้นที่เดิมมากนัก ซึ่งในการนำจับของนายนิดในครั้งนี้ สร้างความขุ่นเคืองใจให้กับนายมิ่งเป็นอย่างมาก หลังจากนายมิ่งได้ที่หลบซ่อนตัวแห่งใหม่เพียงไม่กี่วัน นายนิดก็สืบจนรู้ว่า นายมิ่งไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่ไหน จึงไปแจ้งให้ทางการทราบอีกครั้ง แล้วอาสานำเจ้าหน้าที่ไปจับตัวนายมิ่งอีกเช่นเดิม ซึ่งในจุดนี้ผมไม่มีข้อมูลว่า เพราะเหตุใดนายนิดจึงกล้าเสี่ยงกระทำเช่นนี้ ทั้งๆที่น่าจะรู้ดีว่า การนำจับตัวคนร้ายในอดีตนั้น เป็นการกระทำที่เสี่ยงต่อชีวิตเป็นอย่างมาก เพราะตัวคนร้ายที่ถูกนำจับ หรือพรรคพวกของคนร้าย อาจจะบุกมาทำร้ายคนที่แจ้งข่าวให้ทางการทราบ และอาจจะเดือดร้อนถึงครอบครัวของผู้แจ้งอีกด้วย วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ นายนิดนำทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครอง เข้าล้อมจับกลุ่มนายมิ่งในสถานที่ซ่อนตัวแห่งใหม่ แต่ปรากฏว่านายมิ่งไหวตัวทัน สามารถหนีฝ่าวงล้อมของเจ้าหน้าที่ไปได้อีกครั้ง ซึ่งการนำทางเจ้าหน้าที่ของนายนิดได้เพิ่มความโกรธแค้นให้กับนายมิ่ง จนต้องหมายหัวนายนิดไว้ว่าจะอยู่ร่วมโลกกันอีกต่อไปไม่ได้แล้ว ส่วนนายนิดก็ยังชะล่าใจ ไม่คิดว่านายมิ่งจะมาทำอะไรตนเองได้ เพราะตนเองมีเพื่อนสนิทเป็นผู้ใหญ่บ้าน วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ช่วงเวลากลางวัน นายนิด ผู้ใหญ่ป้อง นายทา นายแหยม และนายหมู ได้ชวนกันไปหาปลาที่ลำน้ำแถววังหลวง จนกระทั่งเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกา จึงพากันเดินกลับบ้าน โดยมีผู้ใหญ่ป้องเดินนำหน้า ตามด้วยนายทา นายนิดเดินกลาง ต่อด้วยนายแหยม ส่วนนายหมูเดินปิดท้าย เมื่อเดินมาถึงห้วยวัวตาย เขตตำบลตลิ่งชัน อำเภอสุโขทัย ได้มีเสียงปืนดังออกมาจากป่าข้างทางจำนวนหนึ่งนัด กระสุนพุ่งตรงเข้าร่างนายนิดอย่างจัง จนนายนิดทรุดหวบลงกองกับพื้น ขาดใจตายคาที่ นายตา นายหมู นายแหยม และผู้ใหญ่ป้อง ต่างพากันวิ่งหนีเข้าไปแอบตามพุ่มไม้ในป่าข้างทาง ใกล้จุดเกิดเหตุเพื่อเอาตัวรอด โดยมองเห็นร่างที่ไร้วิญญาณของนายนิด นอนกองอยู่กับพื้นอย่างชัดเจน หลังจากที่ทุกคนแอบดูเหตุการณ์อยู่ประมาณสามอึดใจ ก็เห็นนายมิ่งเดินถือปืนลูกซองแฝด ออกมาจากพุ่มไม้ทางทิศตะวันตก เข้าไปที่ร่างของนายนิด ซึ่งนอนหมดลมหายใจอยู่ แล้วปลดเอาแหและถุงย่ามของนายนิดพร้อมกับเอามีดปลายแหลมของนายนิด ตัดก้นข้องเอาปลาและของทั้งหมดไป รวมมูลค่าทั้งสิ้นหกบาทห้าสิบสตางค์ แล้วเดินเข้าป่าหายไปทางด้านทิศเหนือ หลังจากแน่ใจว่านายมิ่งหนีไปแล้ว ผู้ใหญ่ป้องและพวก จึงพากันออกมาจากพุ่มไม้ที่แอบซ่อนตัวอยู่ นายแหยมได้ไปบอกให้นางทาเมียของนายนิดทราบว่า นายมิ่งยิงนายนิดตายเสียแล้ว ก่อนจะพากันไปแจ้งนายสิงห์ผู้ใหญ่บ้านเจ้าของพื้นที่ทราบเรื่อง โดยทิ้งร่างนายนิดไว้ในที่เกิดเหตุตามลำพัง นอกจากนั้น ยังมีพยานอีกคนหนึ่งชื่อนายเจ๊ก ได้เข้าแจ้งความต่อนายสิงห์ผู้ใหญ่บ้านว่า ก่อนเกิดเหตุยิงกัน นายมิ่งได้ถือปืนลูกซองแฝดไปหาตนที่บ้าน ชวนตนออกไปหายิงเก้ง เมื่อพากันมาถึงห้วยวัวตาย นายมิ่งได้เข้าแอบซุ่มอยู่ข้างทาง นายเจ๊กจึงรู้ว่าที่แท้นายมิ่งชวนตนมาดักยิงคน สักพักใหญ่จึงเห็นนายมิ่งยิงปืนออกไปจากจุดซุ่ม เมื่อตนแอบมองออกไป ก็เห็นนายนิดนอนตายอยู่บนเส้นทางเดิน จากนั้นนายมิ่งได้เดินออกไปหยิบของนายนิด แล้วหนีหายเข้าป่าไป นายเจ๊กจึงรีบไปแจ้งให้ผู้ใหญ่สิงห์ทราบเรื่องที่เกิดขึ้น หลังจากนายสิงห์มาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว ได้แจ้งต่อไปที่อำเภอ เพื่อให้เจ้าหน้าที่มาร่วมกันชันสูตรพลิกศพ และสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์ ซึ่งต่างก็ให้การว่า นายมิ่งเป็นคนยิงนายนิดจนเสียชีวิต ส่วนสาเหตุนั้น น่าจะมาจากเรื่องที่นายนิดพาเจ้าหน้าที่ของบ้านเมือง ไปล้อมจับนายมิ่งถึงสองครั้ง ทำให้นายมิ่งโกรธแค้นนายนิดเป็นอย่างมาก จึงมาดักยิงนายนิดจนถึงแก่ความตายดังกล่าว เจ้าหน้าที่ได้พยายามติดตามจับกุมตัวนายมิ่ง เนื่องจากได้ฆ่าคนตายไปแล้วสองศพในสองพื้นที่ จนในที่สุดเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมตัวนายมิ่งพร้อมปืนของกลาง ได้ในพื้นที่ของจังหวัดตาก จึงส่งตัวฟ้องศาลในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา แล้วฝากขังนายมิ่งไว้ที่เรือนจำจังหวัดตาก ต่อมาทางอำเภอสุโขทัยซึ่งเป็นพื้นที่เกิดเหตุ ได้อายัดตัวนายมิ่งเพื่อดำเนินคดีในข้อหาฆ่าคนตายอีกคดีหนึ่ง ซึ่งนายมิ่งปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด โดยอ้างฐานที่อยู่ขณะเกิดเหตุ เมื่อให้นายเจ๊กซึ่งเป็นพยานที่เห็นเหตุการณ์ ดูปืนของกลางที่ยึดมาได้จากนายมิ่ง ก็ให้การยืนยันว่าเป็นปืนกระบอกเดียวกับที่ใช้ยิงนายนิด เนื่องจากจำตำหนิที่พานท้ายปืนได้ เจ้าหน้าที่จึงรวบรวมสำนวนการสอบสวน และพยานหลักฐานต่างๆ ส่งมอบให้อัยการ เพื่อฟ้องร้องดำเนินคดีนายมิ่งต่อศาลจังหวัดสุโขทัย ผลการพิจารณาของศาลจังหวัดสุโขทัยซึ่งเป็นศาลชั้นต้นเชื่อว่า จำเลยได้ทำผิดตามกฎหมายลักษณะอาญามาตรา สองร้อยห้าสิบ ข้อ สาม จึงพิพากษาวางโทษประหารชีวิตจำเลยให้ตายตกไปตามกัน กับให้จำเลยคืนหรือใช้ราคาทรัพย์หกบาทห้าสิบสตางค์ ถ้าไม่ใช้ให้จัดการตามประมวลวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา สองร้อยสี่สิบเก้า หลังการตัดสิน ได้ส่งตัวขอชอมิ่ง ไปคุมขังที่เรือนจำมหันตโทษตำบลบางขวางจังหวัดนนทบุรีนชมิ่งอิ่มอ้น ได้ยื่นอุทธรณ์ต่อศาล ขอให้ยกฟ้องปล่อยตัวไป ผลการพิจารณาของศาลอุทธรณ์ ได้พิพากษายืนตามศาลชั้นต้นขอชอมิ่งอิ่มอ้น ได้ยื่นฎีกาต่อศาล เพื่อขอให้พิจารณาในข้อเท็จจริง วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พอศอสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ได้มีคำพิพากษาของศาลฎีกาที่ หนึ่งห้าศูนย์เก้า พศสองสี่เจ็ดเก้า ว่า กรรมการศาลฎีกาได้ตรวจสำนวนประชุมปรึกษาคดีนี้แล้วเห็นว่า ตามทางพิจารณา โจทก์มีประจักษ์พยานและพยานประพฤติเหตุแวดล้อมกรณีประกอบกันมั่นคง ฟังได้สนิทว่า จำเลยได้ทำผิดจริงดังโจทก์หา พยานจำเลยไม่มีน้ำหนักหักล้างได้ที่จำเลยว่าพยานแตกต่างกันไม่น่าเชื่อฟังนั้น ก็เป็นแต่ในข้อพลความเล็กน้อย ไม่ทำให้น้ำหนักคำพยานโจทก์เสียไป กรรมการศาลฎีกาเห็นว่าตามที่ศาลล่างทั้งสอง ได้วินิจฉัยพิพากษาวางบทกำหนดโทษจำเลยมานั้น ชอบแล้ว จึงพร้อมกันพิพากษายืน ให้ยกฎีกาจำเลยเสียนชมิ่งได้ทำหนังสือถวายฎีกาทูลเกล้า ขอพระราชทานอภัยโทษ เพื่อขอลดโทษตายให้กับตนเอง แต่ในที่สุด ฎีกาทูลเกล้าฉบับดังกล่าวก็ได้ถูกยก วันที่ ห้า มกราคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เวลาประมาณ สี่นาฬิกา เจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงของเรือนจำมหันตโทษ ได้ทำการเบิกตัวนักโทษจำนวนสามรายได้แก่ หนึ่ง นชหยุงซิมแซ อายุ สามสิบสี่ ปี หมายเลขประจำตัวดอเด็กหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง คดีฆ่าคนตายโดยเจตนาที่จังหวัดกาญจนบุรี สอง นชมิ่งอิ่มอ้น อายุ สี่สิบเอ็ด ปี หมายเลขประจำตัวดอเด็กสี่หนึ่งเก้า คดีฆ่าคนตายโดยเจตนาด้วยความพยาบาทมาดหมายที่จังหวัดสวรรคโลก สาม นชหงแซ่เซียว อายุ ยี่สิบหก ปี หมายเลขประจำตัว ดอเด็กเจ็ดสี่สาม คดีฆ่าคนตายโดยเจตนา ที่จังหวัดกาญจนบุรี มาดำเนินการตามขั้นตอนก่อนการประหารชีวิต ซึ่งมีขั้นตอนไม่แตกต่างจากนักโทษประหารรายอื่นๆ เมื่อเสร็จสิ้นทุกขั้นตอน และฟังเทศนาธรรมจากพระสงฆ์แล้ว พี่เลี้ยงได้นำตัวนชหยุงและนชมิ่ง ไปประหารก่อนเป็นคู่แรก โดยนำตัวนชหยุงไปผูกมัดตัวที่หลักประหารหลักที่หนึ่ง นำตัวนชมิ่งไปผูกมัดตัวที่หลักประหารหลักที่สอง พลเล็งปืนได้ทำการตั้งศูนย์ปืนทั้งสองกระบอก ให้ตรงกับจุดศูนย์กลางของเป้าตาวัว ซึ่งตรงกับหัวใจของนักโทษประหารทั้งสองราย นายทิพย์มียศ เพชฌฆาตมือหนึ่ง เข้าประจำแท่นปืนแท่นที่หนึ่ง นายเหรียญเพิ่มกำลังเมือง เพชฌฆาตมือสอง เข้าประจำแท่นปืนแท่นที่สอง เพชฌฆาตทั้งสองนายได้ตรวจสอบศูนย์ปืนอีกครั้ง เมื่อเห็นว่าตรงดีแล้ว ได้แจ้งความพร้อมให้หัวหน้าชุดประหารทราบ หัวหน้าชุดประหารได้สะบัดธงแดงลง ปืนทั้งสองกระบอกดังสนั่นกึกก้องขึ้นพร้อมกันเป็นชุด ไม่ทราบจำนวนกระสุนที่ใช้ประหารนักโทษทั้งสองราย ทำการประหารเมื่อเวลา ห้านาฬิกาสี่สิบนาที นายเหรียญเพิ่มกำลังเมือง เป็นผู้ยิงเป้านชมิ่ง เมื่อพี่เลี้ยงและแพทย์เข้าตรวจสอบที่หลักประหาร ก็พบว่าทั้งคู่ได้สิ้นใจตายไปแล้ว จึงนำร่างทั้งคู่ลงจากหลัก นำไปวางไว้ในห้องเก็บศพ เสร็จแล้วพี่เลี้ยงจึงไปนำตัวนชหงมาทำการประหารเป็นรายสุดท้าย หลังจากเสร็จสิ้นการประหารนชหงแล้ว ได้นำร่างนักโทษทั้งสามราย มานอนเรียงกัน เพื่อให้เจ้าหน้าที่พิมพ์ลายนิ้วมืออีกครั้ง เป็นอันเสร็จสิ้นการประหารในครั้งนี้ นชมิ่งอิ่มอ้น นับเป็นนักโทษประหารด้วยการยิงเป้า โดยเพชฌฆาตของเรือนจำกลางบางขวาง รายที่ สามสิบสี่ ครับ ก็เป็นอันจบเรื่องเล่าของผมไปอีกเรื่องหนึ่ง หากฟังแล้วถูกใจ ก็ขอให้ช่วยกดไลค์ให้ผมด้วย แล้วแชร์กันต่อไป เพื่อให้ผู้อื่นได้รับฟังกันบ้าง สำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามารับฟังใหม่ แล้วสนใจที่จะติดตามเรื่องเล่าของผม ก็ขอให้ท่านสับตะไคร้ เป็นแว่นบางๆ นำไปรวมกับมะม่วงสับ หอมแดงซอย พริกขี้หนูตำพอแหลก ผสมในน้ำยำที่ทำด้วยรากผักชี กระเทียม น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำมะนาว ที่ปั่นรวมกันแล้ว เอามาคลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วราดลงไปในไข่แมงดาทะเลที่ย่างไฟสุกแล้ว โรยหน้าด้วยผักชีและใบสะระแหน่ ท่านก็จะได้ยำไข่แมงดาเลิศรสไปทานกันแล้วครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ